สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้คุณลุงก็กำลังจะเอาปุ๋ยมาใส่ต้นไม้ให้ยายนะคะมาใส่ต้นไม้ให้ป้านะคะ ใส่ตามต้นไม้ต่างๆ โอ้น้องมีน้องไหมทอง กับลูกๆ มาคอยอ้วนอัว <laughs> มาเป็นกำลังใจหรือมาอ้วนอัวนี่หึสีสหายนี่ แม่กับลูกนี่ น้องจะไม่เลยไหนไหนชะไมโอ้ยบ่ต้องซอยตาเฮ็ดดอกลูก ไม่ต้องช่วยไปลื้อออกมานะตาเอาใส่ไว้แล้ว เดี๋ยวยายจะเอาน้ำมารดนะไหมทองอุ้ยดมดอกไม้อีก อืมไหมทองมีการดมดอกไม้อีก นี่น้องอะไรคะน้องกังฟู น้องชะไมแล้วก็น้องสตองเอ้ยไม่ใช่นี่สตรอง <laughs> นั่นกังฟูโอ้ยยายก็หลงเลยเลยก็พวกสูเจ้านี่สีเดียวกันเลย จะแยกแยะออกแต่สมายเพราะว่าสมายนี่ก็คือขนเหมือนแม่นั่นเองนะคะ ไม่เอานะไหมทองไม่พาลูกกัดต้นไม้ยายไม่เอาลูกไม่เอาไหมทองไม่กัดลูก ไปกินหญ้านุ่นเดี๋ยวมันกินดอกไม้
อย่าไปขวดอย่าไปขวด
อย่าขุดนะคะ อย่าขุดนะ
น่า
สมายไม่เอาไม่เอา
น่า ห้วย
ตาดุแล้ว ตาดุแล้ว ตาดุแล้วสมายนั่นสตองมันรู้เห็นไหมสตองนี่ตา พอดุหน่อยนั่นสตองจะหลบเข้าไปที่
อย่านะ ไปแม่ไปแม่
ใต้ท้องรถเลย แต่ไอ้พวกสองตัวนี่มันยังดื้ออยู่ ตั้งแต่แม่มันนี่แหละ แม่ไหมตองอยู่แหละ มันก็พาลูกดื้อ อันนี้ไม่ใช่หญ้าลูก อันนี้จะเป็นดอกไม้หรือว่ามันเป็นยา หรือว่าดอกไม้นี้มันมียาอยู่ ไหมทองก็เลยมากัดกิน อันนี้เป็นดอกไม้นะลูกไหมทอง คุณลุงก็กำลังเอา ไล่เอาไอ้อะไรนะ ปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ต้นไม้ให้ยายนะคะ เอาสเลเตนี่ใส่หรือยังคุณลุง อืม ไปไปแถวนี้แหละเออไปแถวซอยนี้ก่อน เดี๋ยวจะมาไล่เอาน้ำรด โอ้ยทำไมไม่เอาสายยางออกล่ะคะ มันเอาไปยากนี่แม่ เดี๋ยวยายก็จะดึงสายยางออกไปรดตามสเลเตใส่อีกหน่อยเออ มันกระถางใหญ่จะได้งามๆ ดูสิมีดอกก็หอมหอม มีดอกก็หอมมากเลย ก็ไล่ใส่ไปแถวแถวซอยนี้ก่อนเลยนะคะ คุณลุงเอาฝั่งนี้ด้วย เอาใส่ว่านให้หน่อย เพราะว่าถ้าเรารดน้ำนะคะ ถ้ามันไม่มีปุ๋ยรดแล้วมันก็น้ำมันก็ ไหลหนี แล้วมันก็หายไปเร็วมาก เพราะอะไร มันไม่มีอะไรที่จะอุ้มน้ำนั่นเองนะคะ มันไม่มีอะไรจะอุ้มน้ำให้ ก็ต้องเอาปุ๋ย คุณลุงเอาอีกมือหนึ่งเปิด เปิดอันนั้นขึ้นเนี่ยเออนั่นละ ใบมันปกคลุมลงมาเยอะนะคะ ว่านเสน่ห์ เขาบอกว่าว่านเสน่ห์เพิ่นว่า แต่ป้าเปียก เรียกมันว่าหนวดปลาดุกนะคะ หนวดปลาดุกแล้วมันก็เป็นสมุนไพรด้วย หลายๆอย่างที่เป็นดอกไม้ที่เป็นสมุนไพรด้วย น้องชะไม ชะไมครับชะไมก็ชอบเล่นกระดายจวดนะคะ ชะไมนี่อ้อนเก่งนะ มาเลียมาอยากจะเลียปากมันดิเพิ่นนี่แต่ยายไม่ให้เลียนั่นน่ะมันจะ <laughs> มันจะปีนขึ้นมาอีกแล้วนี่ชะไมนี่โอ้ยหมกจ้ะ มึงมึงได้จะทำงานนี่ยายกำลังถ่าย ถ่ายคลิปตาดูสิครับเนี่ย ตาทำงานเห็นไหมครับ เห็นไหมครับน้องชะไม นั่นนั่นนั่นมาอีกแล้วเมียไม่ต้องนี่เมียไม่ต้องนี่ มาด้วยเลยนี่มาด้วยเลยนี่โอ้ยต้วนต้วนจากตัวเล็กนิดเดียวพร้อมก็รองกอด <laughs> กลายเป็นหมาแม่หมาไม่จ้องที่อ้วน มันอ้วนนี่อีต้วนนี่มันต้วนนี่ <laughs> ตอนนี้ไหมทองก็เริ่มกินเก่งแล้วต้วนต้วนต้วนเลยต้วนต้วนต้วนเลย โอ้ยใครอยู่ข้างหลังใครมาเกาะหลังสตอง <laughs> สตองก็มาเกาะเอ้ยไม่ใช่สิกังปู <laughs> สตองน้อยใจสตองว่าอะไรก็โทษแต่สตองด้วยเลยกังปูเป็นผู้เฮ็ดมันมาบอกละโอ้ยกังปูเป็นผู้เฮ็ดนายทวดอืมโทษแต่สตองสตองก็นอนอยู่ใต้ท้องรถนู่นเลยนะคะนู่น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  กังฟูกับสตรองนี่หน้าตาเหมือนกันมาก ยายต้องดูที่แววตานะคะ ดูที่ตาก็จะรู้ว่าโอเคอันนี้เป็นสตรอง อันนี้เป็นกังฟู ไม่ใช่อาหารลูกไม่ใช่อาหารอย่าไปกิน ไม่ใช่อาหารนะครับ คุณลุงอันนั้นไม่ต้องใส่นะ เออใส่บ้างก็ดีเหมือนกัน ใส่นิดนึง
ใส่ว่า
เออนั่นน่ะสิ ไม่รู้ว่าจะได้ประโยชน์อะไรไหมไม่เคยเห็นดอกเลย ไม่ใส่ก็ได้นั้น เด็กๆถอยก่อนเร็ว โอ้ย ไม้ทองเจ้าก็ได้เนาะ
เอิงสิไปกินเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ขี่งัวขี่ควาย โอ้ยอืม
<laughs>
เบิ่งลูกเอา
แงบออกแงบออก ถอยออกเร็ว คุณตาจะทำงาน ตาตวดที่เฮ็ดงาน อันนี้คือธรรมชาติบ้านเรานะคะ ไหมทองกับลูกๆก็มาวนอัวกับตาอยู่แบบนี้แหละ ยกเว้นสตรอง สตรองก็นู่นนอนอยู่ใต้ท้องรถนั่น
ไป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 เอาไปขังนั่นเอาไปขังนั่น คุณใช้บัวก่อน
แต่แต่ปุ๋ยวัวก็มีต่างหากนะ
มันเป็นนั้นมันกับขี้ข้วยนี่มันก็งามเหมือนกัน
เหรอ
ใส่ มันเป็นฝุ่น
ป้าก็ยังไม่มีเวลาที่จะไปเอาปุ๋ยมาใส่ขี้งัวเลยเนาะ เอามาเอ้ยไม่ใช่ปุ๋ยมาใส่ขี้งัวตายแล้ว เอาปุ๋ยมาใส่บัว ก็เลยต้องเอาขี้งัวใส่ไปก่อน โอ๊ยตายแล้วว่าเปียกเนี่ย คิดอะไรเนี่ย คิดมากเกินไปสมองตอนเช้าคุณลุงขึ้นไลฟ์ป้าก็ทำงาน เอกสารของป้านะคะ แล้วอีกหน่อยคุณลุงก็จะ เอาปุ๋ยใส่ให้ป้าแล้วก็เอ่อเอาหญ้ากองหญ้าที่กวาดเอาไว้ออกไปแล้วคุณลุงก็ต้องออกไปทำงานป้าก็ลุยงานของป้าต่อเราต่างก็ต่างคนต่างทำงานของเราไปนะคะ นี่ด้วยค่ะคุณลุงแถวแถวนี้แหละมัน มันก็จะอยากกินปุ๋ยเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ลงซอยนี้ก็ โป๊ยเซียน เนี่ยซอยนี้แต่ว่าไปให้สุดซอยนี้ก่อน มันจะมีทองอุไรอยู่หน้าบ้านตรงนั้น กระท่อมชมจันทร์อุ้ยยังไม่ได้ปิดไฟโซลาร์เซลล์หลอดที่มันไม่อัตโนมัตินั่นเลยนั่น ยังอยู่ กระท่อมชมจันทร์ สวรรค์บ้านไร่ปลายนา ตะวันลาลับขอบฟ้า ในคืนที่มีแสงจันทร์ กระท่อมแห่งฝัน สองเรานั่งเคียงคู่กัน ดูสิเนี่ย มันก็อยากเป็นดอกเนาะแคทเธอรียาน้อยเนี่ย แคทเธอรียาเล็กนะคะก็เป็นดอกให้อ้าวคุณลุงหายไปไหนอ๋อนึกว่าน้องหมาทำหักแล้ว ช่อนั้นน่ะที่เป็นก่อนนั่น อันนั้นเหรอคุณลุง
อืมใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะไปให้สุดซอยนั้นก่อนไปให้สุดซอยนี้ก่อน
ก็ ไป
มันจะมีทองอุไรแล้วก็พวกนั้นแหละที่อยู่ตรงนั้นมีกล้วยไม้มีอะไร ตามไปดูว่าใส่ที่ไหนกันบ้างนะคะ นี่แหละนี่แหละ ทองอุไรใส่เลยค่ะนี่แหละทองอุไร
เอาออกได้
ค่ะ มีเยอะอยู่ เดี๋ยวจะปลูกใหม่ดีๆ ปลูกใหม่ให้สวยๆดีๆ
หลายโพด
หึ
หลายหลายหลาย
หลายแต่ว่าเรายังไม่ได้จัดสวนให้เขาสวยๆดีๆ ต้องเอาไปจัดเป็นสวนเป็นอะไรให้อ่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยเด้อคุณลุงเนี่ยฝั่งนี้ต้องการปุ๋ยเหมือนกันหมดเลยค่ะ ทำไมไม่ไล่นกหน่อยล่ะน้องไหมทอง อันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้ดูบรรยากาศป้าลุงทำอะไรกันเนาะวันนี้สำหรับกระท่อมชมจันทร์นะคะ ก็นี่แหละเมื่อเช้าขึ้นไลฟ์ตอนนี้มาใส่ปุ๋ย แล้วต่อไปก็จะเก็บหญ้าแล้วยายก็จะมาไลฟ์สดอยู่นะคะ ตอนนี้ อ่าขอถ่ายคลิปก่อนเด้อฝากไว้สั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ